รายการมันเทศสีม่วงมาแล้วฮ่า ติดตามข่าวร้อนประเด็นฮอตประจำสัปดาห์ เรื่องคบซ้อนไม่ใช่ทาง เปิดเส้นทางรักคิมเบอร์รี่ที่แท้จริง สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ ต้อนรับ everybody นะคะเข้าสู่รายการมันเทศสีม่วง P A A P This is a pen This is an apple อือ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  Apple pen ประเด็นนี้เจไม่ได้หรอกค่ะเชยค่ะ เจมาพูดถึงเรื่องของการคบซ้อนดีกว่า นี่วันนี้เป็นเรื่องของคิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปริญค่ะ เขารักกันแล้วนะ ก็เหมือนจะเป็นแฟนกันแล้วแหละ แต่อยู่ดีๆทำไมมันถึงโป๊ะแตกล่ะคะ นี่ไงคะหมากน้องหมากค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะ ครบรอบ สาม ปีที่คบกันหรือยังไงล่ะคะ ก็ดีแล้วนี่ค่ะ แต่จำกันได้ไหม เดี๋ยวพวกหนูจะงงกัน ประเด็นนี้มันจะเกิดมาได้ยังไง ก็เขารักกันอยู่แล้วจะมาขุดเรื่องเก่ามาทำไมคะถ้าย้อนกลับไปคร่าวๆนะคร่าวๆนะ ตอนนั้นคบกับคุณเจษอยู่ คุณเจษผู้จัดไงจ๊ะ อืมใช่ไหมคบคู่จัดอยู่เสร็จปั๊บเราหองระแหงมีชื่อหมากว่าหมากเนี่ยไปจีบอ่าคิมเบอร์รี่หรือเปล่านั่นนี่หมากก็บอกเปล่าครับเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันสุดท้ายตอนนี้เป็นแฟนกัน ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะสามปีย้อนหลังกลับไป ถ้าวันที่ ยี่สิบสอง ที่มีการเซอร์ไพรส์กันจริงๆนะนั่นคือการคบกัน คนจะคบกันไม่ได้คุยกันสวัสดีครับผมหมากสวัสดีค่ะคิมเบอร์รี่ค่ะเป็นแฟนกันเถอะครับ มันไม่เริ่มจากตรงนี้ มันต้องคุยกันมาก่อนหน้านี้ แต่ระยะเวลาที่เดือนที่คุณเจษกับคุณคิมประกาศออกสื่อว่าเลิกกัน มันซ้อนกันค่ะ เอาล่ะค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการงงนะคะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้หายงงแน่เด็กๆค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ช่วงเวลาประมาณสักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาวคิมเบอร์รี่ได้เล่นละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว นี่เป็นเรื่องแรกๆเลยนะคะ ที่ทำให้เธอเนี่ยโด่งดังเป็นพลุแตก และได้เกิดคู่จิ้นในวงการ นั่นก็คือหมากคิมแต่ทว่าตอนนั้นคิมเบอร์รี่นะคะ เขาก็คบหาดูใจอยู่กับหนุ่มเจ็ท ณัฐพงศ์ไงล่ะคะ ผู้จัดแห่งช่องสามค่ะ และพี่เจษเนี่ยเขาก็เป็นลูกชายผู้จัดชื่อดังอย่างอาจิ๋ม มยุรฉัตรด้วย ทั้งคู่โด่งดังค่ะ โอ้เป็นข่าวเป็นข่าวกันมาเยอะแยะเลย แล้วก็ด้วยอายุอานามอะเนาะถึงแม้ว่าตัวเลขจะห่างกันสิบปี แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของความรักของทั้งคู่นะคะ หวานแหววกันตลอดค่ะ แต่พักหลังๆเนี่ยเป็นประเด็นเด็ดค่ะ นั่นก็คือมีแชทไลน์นะจ๊ะ มีแชทไลน์หลุดออกมา คิมเบอร์รี่บอกว่าคิดถึงหมาก มาถามว่าคิดถึงใคร คิดถึงเธอนั่นแหละจำกันได้ใช่ไหม และช่วงนั้นเนี่ยเธอมีละครกับหมากบ่อยมากๆ หลังจากนั้นหนุ่มเจษนะคะ ตอนนั้นเป็นแฟนกันอยู่นะ หนุ่มเจษผู้จัดเนี่ยก็มีการโพสต์ ไอ จี แรงๆหลายข้อความเลย ที่เจ๊พอจำได้ก็จะมีแบบว่า นี่ถ้าบอกว่าคุยกันแบบลูกผู้ชาย แล้วยังจะโกหกก็กลับไปมุดกระโปรงแม่เถอะสาวน้อย โอ้โห แต่หลายๆคนก็แอบสงสัยกันต่อว่า แล้วคนในข้อความเนี่ยเป็นหนุ่มหมากหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ เออ หลังจากนั้นอีกไม่นานคิมกับเจษก็เลิกลากันไป
ไม่เสียใจค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา อาจจะเสียใจถ้าเจ๊เสียงาน แต่อาไม่เสียใจถ้าเจ๊เสียผู้หญิง
แต่เรื่องราวยังไม่จบนะคะ นอกจากนั้นค่ะ สาวคิมก็เริ่มสนิทสนมกับหนุ่มหมากนะคะ แล้วก็ยังเล่นละครกันอีกหลายเรื่องเลยนะ แหม ทั้งคู่ก็ยังสวีทหวานกันแบบตลอดนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันก็ลงรูปคู่ด้วยกันบ่อยๆเลยค่ะ จนเจ๊เนี่ยเริ่มสงสัยนะคะ อันนี้ก็รู้คร่าวๆโดยสังเขปนะฮะ เจ๊ย้อนประวัติให้นะคะ ยี่สิบสอง กันยายนเนี่ยเป็นวันครบรอบไงที่ทั้งคู่เนี่ยคบกันไงหมากแล้วก็คิมเขามีการทำเซอร์ไพรส์นะจ๊ะห้องเลยมีห้องเลย แล้วก็มีลูกโป่ง แล้วก็มีรูปคู่ประดับประดา บอกกันเดี๋ยวจะฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งเลยทีเดียวค่ะ แต่คนก็ยินดีเจ๊ก็ยินดีเลยนะคะ พอยินดีไปยินดีมาค่ะ เริ่มคิดกลับไปคิดกลับไปค่ะว้ายยี่สิบสอง กันยายนครบรอบถ้าไล่เดือนดีๆนะคะ กันยาตุลา นี่ไงแล้วก็สรุปได้เลยนะคะ ว่าสาวคิมเบอรี่นะคะแล้วก็หนุ่มเจษเนี่ยเขาเลิกกันในเดือนตุลาคมนะคะ แต่ครบรอบสามปีหนุ่มหมากกับสาวคิมนี่นะคะ กันยายนค่ะ สรุปแล้วแบบนี้เนี่ยยังไงกันจ๊ะ
คือเอาจริงๆนะคือเราไม่อยากพูดถึงแล้วเพราะว่ามันก็จบไปนานมากแล้วพี่แล้วก็ เขาก็ยังเป็นพี่ที่เราเคารพนับถือนะก็เลยให้มันจบไปดีกว่าแต่ว่าถ้าถามว่า คบซ้อนไหมไม่มีทาง
เป็นไงล่ะอ่ะตามนั้นก็ได้จ้ะน้องคิมเขาก็บอกว่ายืนยันก็ไม่ได้คบซ้อนอย่างแน่นอนในทางคบซ้อนเลยนะคะ กันยา ตุลาไม่ได้คบซ้อนค่ะ โอเคโอเค เจ๊แต่ว่าไม่คบซ้อนก็คือไม่คบซ้อนก็ตามที่น้องคิมเขาบอกแล้วค่ะและอย่างนึงต้องให้เกียรตินิดนึงนะคะขอเอ่ยชื่อกับโทษทีนะคะเอ่ยชื่อพี่เจษค่ะเพราะตอนนี้พี่เจษเขาก็มีหวานใจคนใหม่แล้วแพตตี้ไงคะอืมต้องให้เกียรติกันณจุดนี้นะเข้าใจใช่ไหมเออบางทีไปเอ่ยชื่อพี่เขาเอ่ยชื่อน้องแพตตี้ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะขอบคุณมากค่ะไปแล้วค่ะหมดเวลาค่ะเดี๋ยวไปหาประเด็นต่อนี่งานล้นตัวอย่าลืมค่ะกดไลค์กด subscribe ให้เจด้วยนะคะครั้งต่อไปมันเทศสีม่วงค่ะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามกันแล้วกันนะคะเจต้นซี่นี่แหละค่ะเจไปก่อนนะคะ